ก่อนหยุดก่อนคุณ
เฮ้ยดีนะเนี่ยนึกขึ้นได้ก่อนว่าลืมปิดแก๊สไฟไหม้บ้านแน่เลย 50,000พอดี เดี๋ยวเอาไปให้หัวหน้าคนงานแบ่งจ่ายให้คนงานดีกว่า อุ้ย ลืมปิดเตาแก๊สในบ้านตายละ
สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ
เอาของมาส่งค่ะ
เอาส่งบ้านเลขที่หลังไหนครับผม
เออ ซอย17อะค่ะ
อ๋อซอย17ได้ครับเชิญครับ
ค่ะ โอ้ย
อ้าว นั่นมันคนส่งพัสดุนี่ เออ แล้วเขาไปเปิดรถคุณไก่ทำไมอ่ะ เฮ้ย แปลก คุณครับอย่าเพิ่งคุณ ครับหยุดก่อนคุณ
เฮ้ยดีนะเนี่ยนึกขึ้นได้ก่อนว่าลืมปิดแก๊สไฟไหม้บ้านแน่เลย ฮะ กระเป๋ากระซองไปไหนเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้ เราเอามาแล้วนี่นะ วางไว้ตรงนี้มันไปไหนอะ เฮ้ย ไม่ได้การละ ไปแจ้งรปภ.ก่อนสิเนี่ย
หยุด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  เฮ้ยคุณหยุดก่อนคุณ จอดขวางหน้าเขาจอดขวางหน้าเขาหน่อยเร็วเร็ว
โอ๊ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยคนกำลังรีบอยู่รีบไป
อองตองลงไปดูซิเกิดอะไรขึ้น
ค่ะแม่
รปภ.ให้รถเขาหยุดทำไมเหรอคะ
ให้อยู่ทำไมเหรอคะ อะไรเนี่ยฮะ
คุณครับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทำไมคุณทำอย่างนี้เนี่ย
อะไร
เอาของมา
อ้าวนี่ของใครอะ
โอ๊ยนี่มันของฉัน
ผมนึกว่าคุณจะมาส่งพัสดุจริงๆแล้วคุณเป็นขโมยครับเนี่ย
อ๋อนี่มันของฉันอะไรเนี่ย
ปล่อย
โอ๊ย
เลย
นี่ขโมยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันของฉันไม่ใช่นี่มันของฉัน
เขาเป็นขโมยครับ ระวังนะครับระวังนะครับคุณถอยออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งตำรวจไม่
โอ๊ย
คุณไปขโมยรถของเขาอย่างนี้ได้ยังไง
เกิดอะไรขึ้นอี
เปิดรถไปเรื่อย
นี่มันซองเงินกับกระเป๋าดิฉันนี่คะ
นี่ครับนี่ครับ
ของฉัน
อ้าว
คุณหญิง
ค่ะ
ของคุณได้ยังไงนี่อะไรนี่มันของฉันคุณเอาของฉันมาได้ยังไงรู้ไหม
โอ๊ย
คุณเปิดประตูดูรถทุกคันได้ยังไงครับในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่
ในนี้มันคืออะไร
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยไหน
รถของคุณนะ
แล้วนี่อะไร
ล่ะหลักฐานมีไหม
ผมเห็นอยู่คาตาทำไมคุณทำอย่างนี้
นี่อะไร คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร
ก็มันเป็นของฉันไง
ของคุณได้ยังไงคุณรู้ไหมในนี้มีอะไร
ใครจะไปรู้ล่ะคะ
แสดงว่าคุณน่ะแอบเปิดรถเขาใช่ไหม
ไม่ได้แอบ
ไม่ได้แอบแล้วคุณหยิบของเขามาได้ยังไง
ก็บอกว่ามันเป็นของฉันไงมัน
คุณรปภ.รู้ไหมคะว่าของดิฉันน่ะเอาวางไว้ในรถแล้วตั้งใจว่าจะไปทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็จะขับรถออกมานี่ของหาย
มั่วแล้วเนี่ย
ก็เลยตั้งใจว่าจะมาแจ้งความมาแจ้งกับ
ครับ
เอ๊ะอย่ามาพูดมั่วดิ
คุณเนี่ย มาพูดช่วยแจ้งตำรวจให้ด้วยค่ะ
ผมก็เห็นผมเห็นหลักฐานผมเป็นพยานให้ได้เพราะคุณไปเปิดรถของเขา
ไหนล่ะหลักฐานเปิดสิ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ผมเป็นพยานให้ได้
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ
คุณรปภ.แจ้งตำรวจเลยค่ะ
โทรเรียกตำรวจเรียกเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ได้ครับ
แจ้งตำรวจ
ได้ครับ
เรียกเดี๋ยว
เลยค่ะ
จับช่วยจับไว้หน่อยนะครับ
นี้เลย
โอ๊
ผมโทรหาตำรวจก่อน
ยไม่ใช่ขโมยนี่มันเป็นของ
ไม่ใช่
ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหมครับ
คุณได้ยังไง
ครับผม
พักค่ะไปโรงพัก
จะไปได้ยังไง
ครับตอนนี้มีคนขโมยของครับเปิดรถไปเรื่อยเลยครับ
เดี๋ยวนะคะขอเปิดดูกันค่ะ
ครับได้ครับ
นี่ยังไม่จบอีกนะนี่หัวหน้ารปภ.มาพอดีเลยแจ้งตำรวจให้ด้วย
ครับผม
คุณดูสิของหายหรือเปล่า
ดีนะมีรปภ.ดีในหมู่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วนะครับช่วยรอหน่อยนะครับ
โอ้โห
เงินอยู่ครบไหมครับ อ๋อเป็นเงินเหรอครับ
ครบค่ะขนลุกเลยเนี่ยเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายค่าแรงคนงานนะคะเนี่ยถ้าเขาเอาไปนี่คือแย่เลยค่าแรงคนงานเดือนนี้เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง เธอหากินกับวิธีนี้เหรอ
โอ๊ย
ผมต้องขอโทษลูกบ้านทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมนึกว่าเขามาส่งพัสดุนะครับ
คุณรปภคุณก็ไปจัดการไป
คุณจัดการเลยเดี๋ยวตำรวจมาคุณจัดการ
มาเลยคุณมาเลย
โอ๊
ด้วย
คุณมานี่เลย
ยก็ฉันมาส่งพัสดุจริงๆอะไรเนี่ย
ต้องขอบคุณมากเลยนะคะถ้าไม่ได้ลูกบ้านดีๆไม่ได้เพื่อนบ้านดีๆอย่างคุณน่ะดิฉันต้องแย่แน่ๆเลยเพราะเนี่ยเป็นเงินที่จะต้องเอาไปจ่ายค่าแรงคนงานเผลอแวบเดียวมิจฉาชีพพวกนี้นะคะไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ยินดีค่ะ เป็นลูกบ้านเหมือนกัน
ค่ะไม่เป็นไรอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ช่วยกันเห็น พิรุธแปลกๆรปภเขาเรียกให้หยุดหยุดหยุดก็เลยเอารถมาขวางไว้เฉยๆละค่ะ ไม่ของไม่หายก็ดีละ
โอ๊ยใจหายแป้วเลยแล้วก็โชคดีนะคะที่หมู่บ้านเรามีรปภ.ที่คอยสอดส่องดูแลดีนะคะ
อืม
แล้วก็มีเพื่อนบ้านดีด้วยดีใจจังเลยยังไงเดี๋ยวขอตัวไปจ่ายค่าแรงคนงานก่อนนะคะ
ใช่ ได้ค่ะเชิญเลย
เดี๋ยวฝากรบกวนนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเขาจะ ตำรวจมาแล้วต้องการไปให้ปากคำยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะคะยังไงแจ้งรปภ.ไว้ขอตัวนิดนึงนะคะรีบค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคได้ค่ะ ไปลูกไป
หากวันใดคุณได้ช่วยเหลือใครสักคน คนคนนั้นเขาจะจดจำความมีน้ำใจของคุณ ความดีงามที่คุณได้ช่วยเขาไว้ในวันที่เขาลำบาก และเมื่อวันใดที่คุณล้ม คนคนนั้นจะยืนอยู่เคียงข้างคุณอย่างแน่นอน